ครับสวัสดีในตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็จะมาทำพญานาคอีกแล้วครับ ช่วงนี้ช่วงเช้าอากาศดีครับก็ให้น้ำครับให้น้ำให้น้ำพญานาคก่อนนะครับ ให้ช่างก็ฉีดน้ำก่อนที่จะขึ้นปั้นนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ก็ตัดตอนมาที่เราก็ใส่ปูนไปแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นช่วงท้องครับ ช่วงท้องซึ่งจะเป็นท้องพญานาคนะครับ เป็นการสมมุติว่าเป็นท้องครับ ก็จะยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าเราต้องปั้นปูนครับหนาเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่ได้เดินปูนให้มันพอดีก่อนนะครับ เพราะว่า ให้ช่างเขาขึ้นมามันก็หนาสองนิ้วเลยนะครับ ก็ต้องขึ้นมาทำเองนะครับ เนื่องจากว่ามันถ้าให้คนอื่นทำก็อาจมีสิทธิ์ร่วงครับนี่ครับ ปูนอย่างหนาเลยนะครับ ต้องใช้ความสามารถพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาหนาครับ ค่อยๆรีดนะครับค่อยๆรีดถ้ารีดหนักถ้ามือมือหนาก็คงจะร่วงครับ ก็ต้องมือเบาๆครับ ต้องทำไปนะครับ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าเราขึ้นปูนไปอีกก็คงใช้เวลาเป็นวันนะครับ ช่วงท้องก็ต้องเงยนิดนึงครับ เงยนิดนึง ก็จะเป็นบรรยากาศการทำงานครับ ก็ได้ไม่มากนะครับ วันหนึ่งก็ได้ประมาณทักวาหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเอายาวกว่านี้ก็คงจะทำไม่ทันนะครับ ปูนแห้งก่อน ครับเราก็เดินลายด้วยคัตเตอร์ครับคัตเตอร์ตัวคู่ชีพครับ ข้างหลังก็ให้ช่างเขาช่วยขึ้นรูปให้นะครับ แต่ว่าเขาก็ขึ้นได้ไม่ไม่ดั่งใจครับ ขึ้นได้นิดหน่อยก็เอาครับ เอาที่ว่า พอพอพอได้นะครับ พอช่วยได้นิดหน่อย ครับนี่ครับเราก็ก็จะเอาเป็นเป็นเอาเป็นช่วงนะครับ เราก็จะ ดึงปูนออกนะครับ ด้วยการปาดปูนที่เราไม่ต้องการออกครับ ก็ทำให้เป็นส่วนโค้งครับ โค้งก็คือโค้ง ก็ทำง่ายๆครับทำง่ายๆรีดรีดปูนให้เสมอ รีดนะครับ รีดแล้วเดินลายด้วยคัตเตอร์ครับ ดึงดึง ดึงเส้นเงยนะครับ เงยแต่ว่ามีข้อแม้อยู่ว่าห้ามอ้าปากนะครับ เพราะปูนมันจะร่วงใส่ปากครับ นี่ครับค่อยๆมองยากด้วย มองยากด้วยครับ เส้นก็หายากนะครับกว่าจะหาเส้นได้ ดึงคัตเตอร์ทีเดียวครับ ดึงทีเดียว ถ้าดึงหลายทีมันก็ เบี้ยวไปคนละทางครับ พยายามให้ได้ในทีเดียวครับ ไปเป็นชุดๆ มันจะยากอยู่ช่วงล่างครับ ช่วงล่าง ช่วงท้องนี่ก็ เพราะว่ามันบิดบิดนะครับ บิดเข้าเสาก็อาจจะยื่นคัตเตอร์ได้ ลำบากนิดนึงครับ หาเส้นหาลายก่อนครับหาเส้นหาลายก่อนก่อนที่จะ เราลงลงลงลายจริงๆก็ก็ไม่ได้เอาลายลึกครับลายเอา แค่มองเป็นรูปครับเป็นรูปเป็นร่างครับ ครับนี่ครับก็ก็เสร็จแล้วตัดมาที่ที่ตอนที่เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นท้องครับท้องพญานาคให้น้ำให้ท่าเขาครับ เวลาที่เราดึงคัตเตอร์จะมีรอยคัตเตอร์อยู่นะครับก็ต้องเอาน้ำเอาพู่กันนะครับพู่กันกลมเราก็ มาปัดครับนี่ครับก็จะได้ เข้ากันครับเวลาต่อปูนก็ลำบากอยู่ตรงที่ว่ามันจะเท่ากันหรือเปล่าเวลาเสร็จมามันก็จะเป็นเนื้อเดียวครับมันจะได้มองไม่ ไม่เห็นว่าจะเป็นรอยต่อครับ ข้างล่างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาต่อช่วงบ่ายเราก็จะมาต่อข้างบนครับ สันบนขึ้นไปก่อนนะครับต่อบนต่อล่างอย่างนี้ครับกว่าจะถึงบนก็ กว่าจะถึงหางข้างบนก็หลายวันนะครับวันนี้วันที่สี่แล้วนะครับ แต่ข้างบนทำง่ายครับข้างบนเราใส่ปูนข้างบนก็ไม่มีไม่ร่วงครับเราก็ใส่เอาใส่เอาได้นะครับ ช่วงบนก็สบายหน่อยครับ ปัญหาอยู่ที่ว่ามันมันมันยากตรงที่มันต้องบิดเข้าเสาครับตัวนี้ ความโค้งครับความโค้งสำคัญความโค้งเวลาเสร็จขึ้นมา เขาจะบิดบิดที่มีครับว่าอิสระภาพของเขาก็คือ เขาจะบิดหาเสาครับจะไม่ให้ติดเสานะครับเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้เขาจะมองดูดีตรงที่ไม่ติดเสานะครับแต่ถ้าแนบเสาเลยมันก็มองเป็น ไม่ผิวครับไม่ผิวแต่ว่าให้ติดอยู่ช่วงปลายครับปลายเสาก็จะติด ครับนี่ครับข้างในก็จะให้ ให้พ้นเสาออกมาครับให้พ้นมองเป็นทะลุครับ เวลาเสร็จขึ้นมาก็จะผิวครับเขาจะแอนเพราะว่า เขาออกรูปรูปแบบเขาออกออกแบบเสามาเป็นเสากลมเล็กครับ ซึ่งศาลาก็ ศาลาเขาก็มองดูแล้วก็ไม่รูปแบบก็ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอที่จะแก้ไขได้ครับเสาตัวนี้ระเบียงเราก็ทำเมื่อปีที่แล้วครับระเบียง ก็มาแก้ไขครับแก้ไขก็ใส่หน้าไปก็คงจะดูดีครับ เสร็จแล้วเราก็รีดครับรีดปูนรีดรีดลงไป ให้มันเท่ากับตัวที่เราเดินมาครับ การต่อปูนก็สำคัญครับเวลาโค้งก็ต้องโค้งครับ ปัญหาตรงที่ว่าเราต้องหารอยโค้งให้ได้ครับ จะเป็นการรีดปูนครับรีดปูนก็ เวลาปูนใกล้แห้งครับตอนนี้ปูนที่เราผสมมาก็จะ มีความสำคัญนะครับเวลาที่ผสมปูนมาไม่ ไม่ใช่ว่าเอาแฉะๆนะครับเอาพอหมาดพอดีครับเวลา ขึ้นรูปก็จะได้ขึ้นง่ายครับขึ้นง่าย นี่ครับเวลาที่ปูนหมาดๆพอเหมาะพอควรเราก็ต้องรีบทำนะครับตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วครับ ต้องทำจนเสร็จเลยนะครับเวลาช่วงจังหวะนี้ ใช้เวลาอยู่ก็ไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งให้เสร็จภายในชั่วโมงหนึ่งครับไม่งั้นปูนก็จะแห้ง แต่ก็ไม่ไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับดึงคัตเตอร์ครับดึงรอยโค้ง แต่ก็ไม่ไม่ได้ยากนะครับคนที่ไม่เคยทำก็คิดว่ายากนะครับ แต่ถ้าได้เคยทำแล้วก็ไม่ไม่หนักหนาครับ แต่ว่าต้องเป็นงานที่มือเบาครับมือเบา แต่ถ้าทำประจำแล้วมันก็จะเป็นเรื่องปกติแล้วครับ ค่อยๆดึงนะครับไม่ใช่ว่าดึงเอาเลยนะครับดึงก็ต้องดูแนวด้วยครับด้วยหางตาเราก็มองด้วยสายตา นี่ครับทีเดียวเราก็ได้โค้งแล้วครับได้โค้งแล้วก็ โค้งในโค้งนอกครับโค้งในโค้งนอกก็ เหมาะสมอยู่นะครับมองออกมาก็พิ้วมาเลยครับ เส้นในครับเส้นในเราก็ดึงเหมือนกันครับดึงแต่ไม่ได้วัดนะครับเพราะว่าเรา ไม่จำเป็นต้องไปวัดนะครับขนาดนี้เราสามารถที่จะดึงใน ช่องไฟได้ครับ แล้วก็มีเล็กบ้างอย่างใหญ่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็มองมามันก็ เวลาเสร็จขึ้นมามันก็จะเป็นอิสระของเขาครับ เพราะว่าศิลปะไม่มีการตายตัวนะครับแต่ถ้าเราวัด เราวัดเกินไปมันก็จะเป็นเรื่องที่ว่าเป็นเมตริกไป แต่ถ้าเป็นการที่ปล่อยให้เป็นอิสระนะครับอิสระด้วยสายตาด้วยการ ดึงด้วยมือนะครับมันก็จะเป็นศิลปะที่มีความ ลงตัวครับ ก็เป็นการทำงานนะครับทำงานก็ทำ ทำไปตามจังหวะของงานครับวันหนึ่งก็ได้เท่าที่ได้นะครับ ก็เร่งมากก็ไม่ได้นะครับเพราะปูนมันจะแห้งครับนี่ครับเราก็ดึงได้ เป็นช่องไฟแล้วนะครับช่องไฟมีทีนี้เราก็ หน้าหลังเราก็ได้นะครับข้างๆก็ได้ก็คิดว่าคงจะเท่ากันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเดินเดิน เดินลายข้าก็ไม่ยากนะครับเราก็เอาคัตเตอร์ปาดเลยนะครับปาดเอา ทำเป็นแบบง่ายๆครับแต่ก็ดูดีอยู่นะครับเวลาเสร็จ ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับแบบเดียวกันที่มัน คือไม่ต่างแบบนะครับแบบไหนเราก็จะเอาแบบนั้นเขาก็จะลงตัวของเขานะครับ และอีกอย่างเวลาที่เราให้ลายตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องวัดนะครับกะด้วยสายตามันจะพลิ้วของเขาเองครับ เรากะว่ามันพอดีมันมีสั้นบ้างยาวบ้างครับให้เป็นไป ถ้าเราวัดมันจะเป็นการที่เจตนามากครับแต่ถ้าเราไม่วัดนี่เขาก็จะ เขาก็จะมีความพอดีของเขาครับ แค่นี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการใส่ลายข้างๆครับต่อไปก็ ก็จะกรีดนะครับก็จะกรีดตรงร่องครับ ปูนก็เริ่มแข็งแล้วครับปูนเริ่มแข็งเริ่มเหนียวนะครับดึงยากแล้วทีนี้ ก็ต้องทนทำครับต้องทนทำ บรรยากาศก็เริ่มเย็นนะครับเริ่มเย็นช่วงเย็นก็ ไม่ร้อนครับถ้าเป็นช่วงเช้าก็อาจจะมีอากาศร้อนครับ ก็ให้อิสระแก่เขาครับก็ไปตาม ตามแต่มันจะเป็นไปครับโค้งก็ไปตามโค้งครับ ขึ้นมาจากข้างล่างครับก็ได้ได้รอบหนึ่งนะครับ รอบหนึ่งก็อาจจะเป็นสามรอบนะครับ ให้เขาพันเสาครับพันเสา มองให้งามแล้วกันครับ ก็ทำแบบแบบง่ายๆครับก็ไม่ไม่ได้ยากครับทำแบบนี้ นี่ครับเวลาเสร็จเราก็ให้น้ำให้ท่านะครับ ก็คือ รอยผู้กันหรือว่าปูนที่มันมีร่องมีรอยเศษก็อาจจะ ใช้ผู้กันกลมครับในการที่จะเขี่ยให้เขาเข้าที่เข้าทางครับ เวลาเสร็จเขาจะแข็งนะครับ ตัวนี้มองเหมือนจะอ่อนนะครับ เวลาเสร็จเขาก็จะแข็ง อาจจะมีบูดมีเบี้ยวนิดหนึ่งนะครับ แต่อิสระนะครับ ความความเป็นอิสระก็คือ การโค้งของเขาครับ โค้งบิดเวลาบิดเข้าเสา แล้วก็บิดไปเรื่อยๆครับ บิดไปเริ่มเล็กแล้วนะครับ เริ่มเล็กบางทีก็ ตัวอาจจะเล็กอาจจะใหญ่นิดๆนะครับ ทีนี้ก็ตรงกลางครับ ตรงกลาง ตรงกลางเราก็จำเป็นจะต้องเอาออกครับ ต้องขูดออกครับ ขูดออกก็จะมี เป็นจังหวะที่ ปูนแข็งครับ ก็ขูดยากนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ดึงยาวไปนิดหนึ่งนะครับ ดึงยาว อาจจะเป็นเม็ดสองเม็ดนะครับ ตัวนี้มันก็เลย แข็งเร็วครับ แข็งเร็ว ขูดเพื่อที่จะใส่เกล็ดนะครับ เวลาที่เสร็จเราก็จะมีตัวล็อกเกล็ดพอดีเลยครับ เป็นการคิดเอานะครับ วางแผนเอาว่าจะทำยังไงจะใส่เกล็ดได้ตรงก็ มีทางเดียวก็คือทำร่องไว้ครับ แต่เพราะว่ามันอยู่สูงครับ มันอยู่สูงมันก็ แล้วก็มันยาวด้วยนะครับ ตัวเขายาวจากข้างล่างมาก็ มีทางเดียวก็คือทำร่องไว้ครับ ทำร่องแล้วก็เอาลายมาปิดนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะปัดน้ำปัดท่าครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะดูดีครับ เข้ากับตัวที่เราทำเมื่อวานครับ ให้เข้ากัน กลมกลืนกันแล้วครับ กลมกลืนก็คือ มันเข้าที่เข้าทางครับ จะเป็นพรุ่งนี้นะครับ มาต่อช่วงล่างครับ พรุ่งนี้อาจจะได้ทำ ท้องอีกครับ ก็เป็นอันเสร็จในวันนี้ครับ เสร็จในวันนี้ ครับ นี่ครับ รูปลักษณ์ก็เริ่มอ้อมเสาแล้วนะครับ ทุกท่านครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกับการปั้นพญานาคในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ